ทดสอบก่อนจัดส่งให้ลูกค้าครับ โอเคสตาร์ทให้ดู3รอบนะครับผม แรงๆนะครับผม โอเคนะตัวนี้ Power Pro 2จังหวะนะครับผมแรงๆเลยนะตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมของทางร้านนะหมายเลข1245นะครับผมยก อันนี้ไม่มีน้ำรั่วซึมนะครับผมมีน้ำรั่วซึมมันจะไหลลงมาเลยนะหมุนตัวโดยตลอดตัวเรือโดยรอบสมบูรณ์นะครับผมตัวนี้สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผมตัวนี้จัด ให้กับคุณนะครับผม ตัวนี้จัดส่งให้กับคุณวัชระนะครับผมที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมตัวนี้หมายเลข1245นะติดปัญหาตรงไหนนี่โทรสอบถามผมได้เลยนะของแถมตามนี้ โอเคนะเมื่อกี้ไม่มีหัวนะนี่บัวรดน้ำ2หัวนะสายส่งน้ำ5 เมตรแล้วก็ปลอกรัดเนี่ยให้3ตัวนะควรรัดตรงท่อเรือนี่2ตัวนะแล้วก็เปลี่ยนหัวตัวหนึ่งนะครับผม แกลลอนผสมน้ำมันนะแล้วก็ กรวยเติมนะครับผมแล้วก็ชุดซ่อมนะสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผมให้กับคุณวัชระที่จังหวัดพิจิตรนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ เรือรดน้ำ2จังหวะจากทางร้านพูนสุขการเกษตรของเรานะครับผมสามารถติดต่อโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0611188384 นะครับผมหรือทาง Facebook Fanpage พูนสุขการเกษตรของเราได้นะครับผมร้านพูนสุขเรายินดีให้บริการครับผมพร้อมทำการทดสอบก่อนทำการจัดส่งพร้อมส่งคลิปให้ลูกค้าดูครับผมขอบคุณมากครับ